ขึ้นอีกเลย
เบิ่งช่างบีมันเฮ็ดหยัง
ขึ้นมาเนี่ยอยู่
ง่าย
ตัว
ง่ายให้หลาย
มันบ่มีอีกตัว
ต่ออยู่ ต่อมันหยุดทั้งหมดอยู่ บ่มันหยุดน้อยๆ อ๋อ มันนะต่อเอ้ย มัน
จำหนูวงมาเลย
ทำไว้แล้ว
เบิ่งเจ้าของรถ จนหัวงอกมาจงหนวดงอกพร้อมหรอก
เที่ยวหมด
ย่านรถ
นี่แล้ว
ทางกว้างๆ บ่ขี่ลงน้ำ เฮ็ดหลาย
ย่านหมู่บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
โอ้ย
เอาเศร้าเคียงของเขา
ย่านนอนย่านนุ่ง
ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นเครื่องคันหมดเลย
มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เอาดึงมัน
เคียงกันดึงเลยแล้ว กำลังแห้ง
ทางใดวะ
เงียบๆ เออ นั่นละ
เอาอัน มาขนหนีน้อยบอกทอดตั้งอัน
บาดมือเสย
เอาไปถ่ายกัน โอ้ ต่อซ้ำนี่เนาะ เอารถขึ้นได้เงิน
มาขนหนีน้อยบอก
อยู่เด้อต่อเอ้ย มัน เบิ่งวิธีการเอารถขึ้น ตกไปครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งล้อ โอ้ ครึ่งคัน
เอาสิไป
รถไถเอาบ่ขึ้น
รถไถเอาบ่ขึ้นครับ สูตรช่างบี้
เอาดึงขึ้นเลย มันหมุนเลย
มันว่าผ่านมาเยอะ มันว่าซั่น
เจ้าก็ดึงข้างหน้าข้างหลังมัน
รถติดลมบ่ย่าน ย่านแต่เมียบ่เอา
เอาขึ้นมาทางหน้าสิ
แม่นบ่
บ่รถไถแล่นมาได้บ่
สร้างว่าเด้อ
ว่าไง
มันเมียอะไรวะนั่นนี่
โอ้ย
โอ้ยเว้ย คนหนุ่มคนแน่นไหม
บ่ รถไถแม่จะเอาไปข้างหน้าให้ข้างหลัง
เอาไม้ไปห้อย
ดึงขึ้นอีกเลย
ฮะ
ดึงขึ้นก่อน
เอาบ่เอาอีกบ่
ก้นหนีบ่ ก้นหนีเราไม้มาห้อง
คนใส่ อ๋อ พอแล้วบ่ เอาอยู่ข้างซ้าย โอ้ แสดงว่าดวง แสดงว่าตัวซอยหลายเติบเลย ซอยหมดคันเลย
โอ้ย หมื่นมือ
เนี่ย
บ่มีผ้า มือถืกน้ำ
เอาถุงมือนี่ เอาปะ
เอามาเบิ่ง ดึงซอย เบิ่งพี่น้อย
เอา มีแฮงอยู่บ่เจ้านาย
บ่ฮู้กัน ลองเบิ่ง
ฮะ
บ่ฮู้กัน
เห็นบางสีเหลืองนี่
ว่ามันสิได้ผูกโซ่ไหมเลยบ่
เออ มันสุดเลยจึงต่อไป
อันนี้เพิ่นสิลบต้นไม้ต้นนี้แหล้วนะ
ว้าย
เป็นไงสุด
มันติดนี่
มันม้วนใส่กันมันม้วนใส่กัน
เอาดึง
ถอย สุดหรอปะ โอ้ ต่อมันเจ้า
พ่อเดี๋ยวเมียอยู่ด้วย
คนละยก
อาสั่ง
เอาผามาห่วงไหม
หายใส่ละมีบ่
นั่นถุงมือหน่อยไหม
นี่ล่ะนี่เอา
ใส่ถุงมือหน่อยเนาะ เอานี่ข้างหนึ่ง
เอาอีกว่าหางหนึ่ง
เอาสองข้างตัวเนาะดึงสองมือไหม
เอา
เตรียมเดี๋ยวเด่น
สี่ ใจเสียม
เตรียมนี่มันติด
บนทางหลังมั้ง
เดี๋ยวบี ติดตัวนี้
อะไรครับ
ติด
โอ้ติดขั้นติดขั้นติดขั้นเดี๋ยวไปเพิ่ม
เอาออกกัน
ซ่อก่อนซ่อมไงพอดี
ย่างโถ
โอ้โหไหลไปกัน
ล่องมา
ลงน้อยๆหน่อยลงน้อยๆลงน้อย
เอาไม้มาห่วง
ก้อน โอ้โหมันยาว ดึงขึ้นอีกดาวเดียวเลย
นี่ตัวไม้ก็บ่มีหรอก
เดี๋ยวไปตัดต้นยูคาอีกต้นหนึ่ง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิขึ้นได้บ่
เดี๋ยวครับบอกเลย
ทางของกวางว่าขี่พี่น้องเอ้ยขี่ลงน้ำ
โอ้ย
มันนี่มันตั้งเงินหลายวัน
ญาติน้องลูกหลานบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
โอ้ยลบก็ลบโพด
โอ้ปลูกไว้เลยบ่
เว้ยอยากให้มันถึงลง ยังกันนี่
ยังเลย
นี่ว่าจะซ้ำหน้ามื้อนี้ซ้ำ
เนี่ยนี่แหละซ้ำกักเลย ซ้ำหมดสุแนวเลย ซ้ำหมดคน
ท่านพ่อบอกว่าเป็นคนปูน
โตตามเป็นแนวอ่ะน้ำ
สั่งอ่ะ เฮ้ยอย่ามาเบิ่งนั่นรถเก็บบุญอยู่อีกแล้ว กูบอกอีกไร
สร้างบีกับดงเศร้า ดงเศร้ากับสร้างบีแต่ว่ามาเอารถขึ้นจาก
รถก็มีเฝ้าหน้า
รถขึ้นจากน้ำ นั่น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 ว่าเป็นของเฮาอยู่บ่
หาพวงมาเลย
ผมอะไรมาแล้ว มึง ยับครับยับยับยับรอยับ ได้เป็นของเฮา ขึ้นมาขึ้นมา
เอาเปลี่ยน
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ไปครับ
นั่นนั่นถุงมือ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  ใส่ปะ ใส่ใส่จะบ่เก็บมือ ใส่บ่นั่นใส่เอา เอา
ใส่เราถุงมือ
ติดบ่
ผู้ใหญ่บ้านประกาศมาเบิดบ้านขึ้นแท้
เออแม่นอยู่ ดงเศร้ากับรถขึ้นจากน้ำมันคนละเรื่องนี่เนาะ
หนักแต่ทันรถคันสมีนึง
สนิม
แต่ปีกนกก็สิขาดอะไรกันเหรอ นั่นมันยังล่ะ หยุดวะโอ้ขึ้นมาขึ้นมาพี่ ยับยับยับแล้ว มันแห้งแล้ว มันพันกันวะมันพันกันวะ ได้ได้ได้เป็นของเขา นั่น นั่น มามาลง บ่ติดแล้วบ่ติดแล้วตัวที่
ของเพิ่นมาดึง
ข้างหน้าบ่ติดแล้ว เฮ็ดได้ครับ
เที่ยวไถมึงกันนะ
เฮ็ดหยัง
บาดนี้ได้บาดนี้
เอาดึงมึง
เอาลอกก้อนลอกก้อนที่ผมเอารถไถเถอะลอกขึ้นได้เยอะ
บ่ดึงสิแล้วเฮ็ดแบบได้บาดนี้
ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว
จังหวะตัวนี้ก็บ่ติดหมดหรอก
เอามากูลองมันกันนะ
พาด เอาถุงมือมา ถุงไล่บ่คือบ่หมุนหลอกขึ้น
โอ้ยหมุนปานนั้นมันจะได้
มาแล้วครับอบต.เด่นผู้ดึงต่อ
โอ้ต่อวางสิล่ะ ตอนแต่กูดีใจเว้ย
อย่าว่าเด้อ
จังหนักเด้
คนนี้แห้งหมด
ตกขึ้นกัน เอาดึง ได้แล้วขึ้นมาเครื่องนึงแล้ว
มันแห้งแล้ว หลังจากใส่รอบนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จ วันนี้ก็ได้รถขี่เรามาคันหนึ่ง <laughs> เป็นรถขี่เราคันหนึ่ง มันสิแล้วอย่างรถขี่เราเนี่ยแหละคือ แค่นี้ได้ เอาดีเสียวมา เดี๋ยวมันเลี้ยวเลี้ยวดง เดี๋ยว ตั้งหลักไหมชิดดง ดงตั้งหลักไหม เออมัดไหม เอา เราถือยังก่อน เราถือยังก่อน เราคือไปอยู่ในน้ำ
แล้วว่ากูเมาอีหลีแต่แล้ว
มันก็ได้อยู่ในน้ำเลย
เราหลุดรถมันหันรถ ใหญ่ทั้ง
เรากระแทกเขาเหรอ
บ่เลี้ยว
คือเราลบ
ต้นลบ
เอาเดี๋ยวไปเอา ถึงมา เดี๋ยวถอยไปไหม
นี่เขาไปเมื่อไรแล้วบาทจำได้แล้ว
ย่านเราบ่ ฮะย่านเราบ่
ย่านตัวบาท
โอ้ย่านก็เป็นเลย ว่าเอารถขึ้นก้อนเฮาจังบอกกัน บ่แม่นดอก บ่แม่นดอกดวง กูว่ามันสิเตะมาทางพี่ต้องดึงหมองเก้านี่ละ ดึงหมองเก้า โอ้หางมันเถอะ ตั้งไม่บ่ได้บ่ดึงมาพี่นะ เขียวออกเขียวเขียวอีกทางนั้น ไปทางพี่โน้มไปทางพี่ เออเขียวออกมาเขียวออกมา ดงไปทางซ้ายดง ไปทางซ้ายเออ โอเค อีกไปเลยไปเลย ไปหน่อยไปหน่อยบ่ถึงนะบ่ถึง เอาซาเล้งออกมา พอ พอก่อนพิดแล้วพิดแล้วพิดแล้ว พิดแล้วพิดแล้ว เอาสวก เขียวมาสวก
ไปเห็นว่าอะไรบ่อยน้อย
เดี๋ยวปั๊มน้ำน้ำยังไหลออกพิดแล้วพิดแล้ว เอาโซ่ออกก้อนเขียว รับเครื่องซะ รับเครื่องก่อน เออล็อกไป
ล้องามดีวะ
มันแม่นบ่ได้ปนมันแล้วเด้อรับมันมา
แล้วเรากันนั่นเราว่ากูเมาอีหลี
เรานี่ก่อนละ
กูเมาอีหลี
น้ำหนักรถมันเกี่ยวกันครับ
แม่น
มันหนักเดึงได้
มันขี้มาอย่างเหมือนคือบ่น้ำหนักมานำ
เล่นได้ทุกคนเลย
ย้อนละ
มันเคยเข้าไปได้ทุกบ้าน
ได้เหมือนละซ้ำนี่โอ้ย
ไปนี่จอดไปนี่ละ
นอกจากคนเมาไปขี่รถไปเลย กูว่านอกจากคนเมาขี่บ่ได้นี่
มีบ่วะอยู่รถร้อย
ฮะ
แสดงว่าน้ำเขาได้แคบว่าไหลย่อยหยดหยด
นี่วะ นี่วะ
บ่มี
นี่มันในกระเป๋าอ่ะ
ของไหนได้ล่ะ
สามหัวมัน
ตามรถก็บ่ขึ้นได้แล้ว
เบิ่งกาไหม กาที่ปีอยู่สิมันทำให้หยังได้โอ้ย
เจ้าครับ
ฮะ บัตรสิได้ครับประสบความสำเร็จ มาจังไดมาสันดอก ตั้งใจมาซอยครับตัวนี้
ไม่ว่ามาแบบไหนเป็นไหน
มาซอย
พี่น้องข่อย
พี่น้องข่อย
พี่น้องข่อยตัวพวกเนี้ย
แปลวเล่าขึ้นนั่น
ไอ้พวกพี่น้องข่อยมันเลิกกับมากี่วันมาบ่ เดี๋ยวอันเดี๋ยวยับไปหน่อย
เห็นเจ้าห้อยครับ เห็นเจ้าห้อยป่ะนี่ หุ่นไล่หนึ่งเห็นตะนังเรื่องหัวกระดอยอยู่ <laughs> ชี้ไปไหมมันกันน่ะ เออ
น้อยเห็นพ่อรถไถกลับ
ชี้ไปไหมมันกันน่ะดง หันหน้าให้เล่านะดง หันหน้าไปเล่า
เดี๋ยวไปเอารถไปจอด เดี๋ยวรถคันนั้นสิออกมาก่อน
แต่รถเล่าเนาะ ไปชื่ออะไรที่ลง เรียบร้อยครับ ถือว่าดึงขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรถคันนี้ครับ อีกรถคันหนึ่งเข้าหนาใส่บ่ได้ มันก็เลยดึงยาก ครับน้ำหนักพวกนี้ ทางสำนีมีแต่คนขี่เราได้
คือเว้าหลายๆบ่ล่ะ
มีแต่คนขี่เราได้ขี่ไปบ่ได้รถ แต่ว่าคนดีๆเขาขี่ไปได้อยู่
ก็คุยหลายคนหนาบ่
เขาบอกความจริงนะยอมรับนะ พูดบ่เมาพูดบ่เมา
พูดน่ะ น้ำมีหยังหน่อย
เอ๊ะ ใส่น้ำหยังน้ำบ่แม่นน้ำมันดอก แม่นบ่บ่แม่นน้ำมันบ่ทั้งหัวบ่
ว่าทางที่เลี้ยงน้ำเต็มของเหยียบ
น้ำมันยัง
เป็นน้ำมันเลย
รถน้ำออกจากประตู
เออ เลี้ยงปลาไม่เลี้ยงปลาไม่เลี้ยง
ไอ้เบี้ยมาจอดนี่ได้ไอ้เบี้ย
ธรรมดาบ่
เบี้ย เขามาจอดนี่แล้วยังน้อยก็แข็งมาได้แล้วเนี่ย
ว่าไป เอาไปจอดเอาเขาไปขึ้นไปพุ่น
จอดไปหันก่อนจอดไปนี่ก่อนนี่ผมมีนี่เดี๋ยวจอดผมก็ได้ว่าต้องรถซาเล้งเข้าไปได้
ว่านี่รถล่ามาเกียร์เขา
เดี๋ยวเอารถคันนั้นออกมาก่อน เอารถนั้นมาก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นนั่นนี่เราลงไปตามเขากัน
ไปได้เอาเนี่ยเสียเงิน ไอ้ของไปได้เอาเนี่ย
เอามันโทษรับเปียกโทษรับ
เปียกข้างหัวมันเปียกก็ซื้อมา